ว้าวมากจริงๆค่ะทุกคนน้ำก็เย็นน้ำใสมาก
สวัสดีค่ะ พบกับช่องนานาพาเที่ยวอีกแล้วนะคะ เย้ วันนี้นะคะเป็นโอกาสดีที่แม่จะได้ลองนั่งรถบัส ซึ่งเป็นรถบัสที่มีทั้งไฟวิบวับ มีเครื่องเสียงร้องคาราโอเกะได้แล้วที่สำคัญหรูหรามาก แม่ไม่เคยนั่งรถบัสแบบนี้มาก่อน ก็เลยรู้สึกตื่นเต้นนิดนึงนะคะ แม่ก็เลยจะถ่ายบรรยากาศในรถบัสให้ดูนะคะว่ามันหรูหราจริงๆค่ะ มันสวยอะมันเหมือนอยู่ใน โรงแรม 5 ดาวก็ว่าได้เนาะ <laughs> สำหรับทริปนี้นะคะ เป็นทริปที่ทำงานของแม่นะคะ เป็นทริปบริษัทแม่นะคะ น้องนานาไม่ได้ไปกับแม่ด้วย เราออกเดินทางกันเลยจ้า มุ่งหน้าสู่กาญจนบุรี อำเภอไทรโยคค่ะ
ส่งเสียงดังๆว่า พร้อมที่จะสนุกด้วยกันหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วโยกด้วยกันหนึ่งผลงานเพลงนี้ขอบคุณพี่เสื้อเขียวด้วยนะฮะ
มีไฟวิบวับด้วย มีไฟวิบวับด้วย
ขอให้น่ารัก
เราใช้เวลาเดินทางประมาณราวๆ 4 ชั่วโมงครึ่งนะคะ ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าเข้าสู่จังหวัดกาญจนบุรีแล้วไปต่อกันที่อำเภอไทรโยคนะคะ เรามาถึงที่พักสำหรับทริปนี้กันแล้วนะคะ เดี๋ยวไปทานอาหารกลางวันกันก่อนเลยค่ะ สำหรับอาหารกลางวันนะคะ ก็มีต้มจืดค่ะ ไก่ทอดค่ะ ไก่ผัดพริกแกงค่ะ น้ำพริกกะปิผัก แล้วก็ปลาทอดนะคะ อร่อยมากค่ะ แถมมีของหวานตบท้ายด้วยนะคะ
มีของหวานตบท้ายด้วย
เดี๋ยวเราไปเช็คอินที่ห้องพักกันเลยค่ะ มาดูนะคะว่าวันนี้เราจะพักที่ห้องแบบไหนกันนะคะ
วิวดีมาก วิวแม่น้ำสุดยอด เราพักบ้านโดมนะคะ ป๊าด
เดี๋ยวเข้าไปชมข้างในโดมกันเลยจ้า
โดม4นะคะทุกคน ว้าว เฮ้ยห้อง เราต้องเปิดไฟก่อนไหม ที่นอนโดมนะคะ ห้องสะอาดมาก
เดี๋ยวถ่ายให้ดูรอบๆโดมนะคะ
แล้วก็มีตู้เย็นเดี๋ยวลองเปิดตู้เย็นดูสิ มีอะไรในตู้เย็นมีน้ำให้ มีทีวี
โดม4วิวดีมากเลยนะคะ เห็นวิวแม่น้ำชัดเจนมากเลยค่ะ สวยงามจริงๆเลย เรียกได้ว่าเราสามารถชมวิวได้ 360 องศาเลยก็ว่าได้นะคะ ทั้งด้านหน้าด้านหลังมองเห็นวิวหมดเลย เจ๋งมาก
<laughs> เราจะพาเดินไปดูห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำเป็นอย่างนี้นะคะ อันนี้คืออ่างล้างหน้านะคะ แล้วก็มันมีกุญแจเปิดนะห้องน้ำอ่ะ เพราะว่ากันคนอื่นเข้าด้วยนะมั้ง เพื่อความปลอดภัย อ้าว เปิดยังไงอะ มีที่ทำน้ำอุ่นด้วยค่ะ แล้วก็มีฝักบัวเนาะ อาบน้ำฝักบัว โอเค เยี่ยมเลยค่ะ แล้วก็ล้างหน้าแปรงฟันข้างนอกเนาะ ว้าว
แม่ขอไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะคะ เพื่อจะไปล่องแพเปียกกันนะคะ ติดตามชมนะคะ
เราจะไปล่องแพกันนะคะ ชุดล่องแพ แต่ละคนกลัวดำเหลือเกิน จะพาเราไปล่องแพนะคะ ไม่รู้ล่องไปทางไหน เดี๋ยวต้องรอดูก่อน อันนี้เตรียมใส่ชุดชูชีพก่อนนะคะ กฎระเบียบกฎระเบียบกฎระเบียบในการล่องแพ
เราต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบนะคะ เพื่อความปลอดภัยของเราเองค่ะ
เอาเหรอ
ยกแขนขึ้นครับ
มีน้องมาใส่ชุดเสื้อชูชีพให้ด้วย
เรียบร้อยแล้วครับ
อันไหนอะอันไหนอะอันไหน ได้เบิร์ดได้เบิร์ดอันหน้าเลยเหรอ เราเอาอันแรกเลยเหรอ อ่ะ นี่คือเรือที่จะพาเราไปล่องแพนะคะ
เดินตีแล้วร้อนลงมาเลยนะ
รีบจัดใช่ไหม
เราจะเป็นยานาง
กลัวมากหน้าตาพวกคุณสนุกตรงไหนเนี่ย
ไปแล้วไปแล้ว
เออจิ๊บจิ๊บเราไปนั่งนู้นไปน้องมันไปนั่งที่ เขาจะได้ balance กัน น้องไปด้วยเหรอ น้องไม่
มันจะยกขึ้น
เหรอ
เดี๋ยวมันกด
น้องไปอยู่แพนั้นได้ไงวะ น้องไปอยู่แพ แดดไม่มีไหม
เออ พอดีเลยอ่ะ
ดีนะมีร่มอ่ะ
เออ
ไหนว่าร่มแดดมาเลยพูดว่าร่มปุ๊บแดดมาปั๊บ
โอ้ยวิวโค้งน้ำนี่สวยจังเลยอ่ะ ว้าวมากจริงๆค่ะทุกคนน้ำก็เย็นน้ำใสมาก น้ำเย็นสดชื่นมากจ้า หนึ่งสองสาม
เล่นนะโมแต่ฉันกลัว
ก็อยากเล่นอยู่
ฉันว่ายน้ำไม่เป็น
แต่มีชูชีพนะเจ้
แล้วแกต้องดึงฉันมานะเพราะฉัน
ไปไปเดี๋ยวลงไปเลยเจ้ไป เลยเร็ว
หนึ่งสอง
เร็วเร็วเร็ว
ระวังหัวหายนะ แต่เจ๊ต้องสั่งว่ะเพราะว่าเจ๊หลายวันแล้ว อยู่ข้างหลังน้ำขึ้นข้างหลัง
ว้าว ฮะ
ตอนนี้เห็นรีสอร์ทแล้วนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ลงก็ลองคิดดูทีนะไหนๆก็มาแล้ว
โดมนั่นไหมคะโดมนั่นแหละคือรีสอร์ทที่เราพักนะคะ ชื่อ Heaven Kwai Resort นะคะ ไม่ต้องใช้เครื่องยนต์เลยอะ เมื่อกี้เห็นช้างแวบๆไปไหนแล้วอะช้างอะ อุ้ยสวย มันเหลืองแล้วมันดูสดชื่นดีเนาะ
ต่างกับสีเขียวไง
เออ นี่แหละ วอเออ นี่แหละ water park อ่ะ เดี๋ยวไปดูดิ
เตรียมตัวไปงานเลี้ยงตอนเย็นกันค่ะ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันนะคะ ที่รีสอร์ทแห่งนี้นะคะ จะมีบริษัทมาจัดสัมมนาจัดท่องเที่ยว outing ประจำปีกันอย่างไม่ขาดสายกันเลยทีเดียวค่ะ ถ้าหากเพื่อนๆสนใจนะคะ ก็ลองติดต่อที่เพจของรีสอร์ทดูนะคะ มีราคามีกิจกรรมอะไรต่างๆนำเสนอมากมายเลยค่ะ สำหรับที่พักนะคะมีหลายรูปแบบค่ะ บ้านเป็นหลังๆ เป็นโดมหรือจะเป็นเรือนแพที่อยู่ในริมน้ำก็มีนะคะ ไปค่ะ ไปทานอาหารเช้ากันนะคะ ซดข้าวต้มร้อนๆ รู้สึกดีมากจริงๆค่ะ ค่ะสำหรับทริปล่องแพเปียก 2 วัน 1 คืนนะคะ เรามาก่อนกลับบ้านเรามาแวะที่ ร้านแก้วของฝากนะคะ เป็นร้านของฝากชื่อดังของกาญจนบุรี มีทองม้วนที่อร่อย แล้วก็มีมะขามแก้วที่อร่อยมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีขนมนมเนยต่างๆมากมายนะคะ
ตอนที่ยังเด็กเราทะเลาะแล้วก็เลิกกัน ตอนนี้คิดถึงคงจะไม่ทัน วันและเวลา